จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการรวมตัวของแพทย์ไทยที่เก่งๆ แบบเอาว่าระดับท็อป ที่รู้จักกันมาอยู่ในงานนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับนวัตกรรมเรื่องฟิลเลอร์นะคะนั่นแหละก็ถ้าวันนี้เนี่ยใครไปตามคลินิกทั้งหลายก็จะไม่เจอแพทย์เก่งๆทั้งหลายเพราะทุกคนอยู่ในที่นี้หมดแล้วแล้วหนิงเองหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่อย่างที่คนรู้แล้วว่าอยู่ในวงการสกินแคร์อยู่แล้วหนิงเองหนิงก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับ รู้ให้มันทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นวงการของทางแพทย์หรือวงการสกินแคร์ที่หนิงทำงานอยู่หนิงว่าการที่เรามีความรู้แล้วรู้เรื่องเทรนด์เรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเรื่อยๆอ่ะมันน่าจะเป็นการที่อัปเดตแล้วก็ตอบโจทย์คนที่เขาเป็นแฟนคลับเราแล้วก็ใช้ของเราได้ดีที่สุดคือต้องบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆศึกษาเรื่องเนี้ยมานานมากแล้วก็จริงๆตามบริษัทที่ทำฟิลเลอร์ตัวนี้เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบสารเกี่ยวกับพวกไฮยาลูรอนิกซึ่งบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทจีนที่ผลิต เขาเรียกไฮยาที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็คือสกินแคร์แทบทุกแบรนด์หรือว่าเครื่องสำอางหลายๆแบรนด์ก็จะต้องใช้แบบว่าสารสกัดไฮยาลูรอนิกจากที่นี่แล้ววันนี้เขามาทำฟิลเลอร์เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเข้าตอนนี้เราไปคลินิกไหนเจอหมอท่านไหนเอ๊ะทำไมหยิบฟิลเลอร์ตัวนี้มาใช้แล้วดีจริงหรือเปล่าเราก็เลยเริ่มเข้าไปศึกษาเข้าไปหาความรู้คือถ้าสำหรับหนิงเนี่ยหนิงจะเชื่อแพทย์ที่ต้องเป็นแพทย์ที่ไว้วางใจได้นะแพทย์ก็จะมีหลายประเภทให้คุณหมอหน่อยไหมอันนี้ต้องเป็นคุณหมอแล้วล่ะ
ได้ โอเค คืออยากจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะครับคือในตลาดฟิลเลอร์ณวันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับสำหรับผู้บริโภคเองก็ตามควรจะต้องติดตามดีๆครับเพราะว่าตลาดของธุรกิจความงามเนี่ยมันมีทั้งฟิลเลอร์เถื่อนนะครับ
ค่ะ อ่า
มันมีทั้งมันไม่ตรงตามที่ควรจะต้องเป็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความนิยมของคนผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะนิยมฟิลเลอร์ที่มาจาก European brand หรือยุโรปเนาะรองมาก็เป็นเกาหลีนะครับพอพูดถึงแบรนด์จีนก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้จีนเหรออะไรเงี้ยนะครับความรู้สึกของแบรนด์จีนเนี่ยนะครับเราก็เข้าใจแหละนะครับแต่ว่าตัวเองได้มีโอกาสไปดูที่โรงงานแล้วก็พบว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่จีนเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ดีมากเราต้องยอมรับว่าบางอย่างเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าเองเนี่ยยังผลิตที่จีนเนาะนะครับและแบรนด์ยุโรปชั้นนำก็เอาไปผลิตที่จีนดังนั้นจริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาผลิตสำหรับยี่ห้อนี้นะเขาผลิตHA
อืม
เนี่ยล้อกันมากับตอนที่ยุโรปผลิตครั้งแรกในโลกด้วยซ้ำไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วและบริษัทเขาก็ใหญ่มากนะครับแล้วมาตรฐานคุณภาพเขาสูงมากแต่สิ่งที่แบบเสียอย่างเดียวเลยนะคือราคามันดันแบบว่าราคามันดันแบบโอ้
อืม
<laughs> นะครับ
จริงๆไม่ใช่เสียเนอะหมอเนอะหนูว่าได้เนอะ
ราคาจับต้องได้อะคือคุณภาพสูงแล้วจับต้องได้
เออ แต่คนชอบเข้าใจว่าของแพงอ่ะคือของดีคนชอบเข้าใจแบบนั้น
อ่า ถูกต้องและคุณภาพคือได้ด้วยไม่ใช่แค่ไอ้นี่นะเพราะอย่างเมื่อกี้ที่คุณหญิงสัมภาษณ์เมื่อกี้เห็นด้วยเลย
ค่ะ
agree 100%เดี๋ยวจะพูดเวทีต่อไปคือไม่บวม
อ่าใช่คือเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดปุ๊บแล้วใช้งานได้เลยอ่ะไม่ต้องรอว่าจะไปอุ้มน้ำกินน้ำเยอะๆคือฉีดปุ๊บรู้เลยว่าผลของมันคืออะไรยังไง
ซึ่ง
คือจริงๆต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นซัพพลายเออร์มาก่อนนะคะให้กับบริษัทฟิลเลอร์อื่นๆ
ใช่ใน อ่าถูกต้อง
อย่างนี้ดีกว่า
ใช่แบรนด์ยุโรปแบรนด์อเมริกา
ใช่คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนทำแล้วแค่วันนี้เขาลุกขึ้นมาทำ
อ่าใช่
อืมมาทำเอง
เอง
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เพราะว่า hyaluronic acid ไม่ได้อยู่ในแค่ฟิลเลอร์นะ
ค่ะ
ในน้ำยาน้ำตาเทียม
อืม
ใช่ในครีมบำรุงผิวค่ะ
ในสารฉีดเข้าข้อในสารก็คือเขาเป็นเจ้าที่ผลิตใหญ่ที่สุดคือเกิน 50% ของ HA ในโลกนี้ผลิตที่นี่
อืม
อืม
จริงๆพวกเราน่า
หมายถึงในแง่ของฟิลเลอร์ใช่ไหมคะ
อืม
คือจริงๆเราในแง่ของหมอนี่เราตัดเรื่องราคาทิ้งไปก่อน
หนึ่งราคาจับต้องได้ไหมราคาเลยเนี่ยแหละ
เพราะว่าเอาเรื่องคุณภาพกับ
อ่า
อืม
ความปลอดภัยนะคะ ก็จริงๆแล้วตัวนี้เขาจะยึดหลักว่า1คือมีการเปลี่ยนแปลงน้อย
อ่า
คือหมายถึงว่าการใส่สารที่
อืม
อะไรก็ตามที่ทำให้ฟิลเลอร์มันมีคุณภาพดีขึ้นหรือคงอยู่นานขึ้น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีปฏิกิริยากับร่างกายเรา เพราะว่ามันเป็นสารแปลกปลอม
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขามีการใส่อย่างมีประสิทธิภาพอย่างนั้นดีกว่า
อืม
อันที่2คือตัวเทคโนโลยีในการทำให้ความละเอียดของตัวเนื้อฟิลเลอร์เนี่ยขนาดมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเวลาฉีดไปมันจะเนียน
ไม่เป็นก้อน
ประมาณ
ถ้า
อืม
นั้น
ในแง่ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าจับแล้วไม่เป็นก้อนไม่บวม
ค่ะ
ใช่ในฐานะที่เป็นนักแสดงเนาะ
ค่ะ
คือเวลาทำแล้วมันโป๊ะอะ
เออ
กล้องเนี่ยมันเห็นชัดกล้อง
อ่า
เออ
มันเห็นชัดดังนั้นฟิลเลอร์เนี่ยปัญหาของหมอเองก็ตามนะคือบางทำแล้วมันดูแบบมันไม่เนียนนะถ้าคนทั่วไปโอเคแต่ถ้าในฐานะนักแสดงเนี่ยอาจจะไม่โอเคเพราะบางทีกล้องเนี่ยมันละเอียดมากเคยมีคนไข้มาบ่นนะว่ามันจับแล้วมันเห็นชัดเจน
อืม อ่า
แล้วส่วนตัวอยากนะฮะส่วนตัวก็อยากพูดในนามของในรัฐของ
นี่คือจุดเด่น
คนไข้
ที่เป็นคนไข้ด้วยเป็นผู้บริโภคด้วยแล้วก็ขาข้างหนึ่งเป็นกรรมการบริหารหลักสูตรเวชศาสตร์ความงามวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการส่วนตัวเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยกล้าที่จะฉีดปากเลยทีเนี้ยมันก็เป็นเทรนด์ใหม่ในการที่ฉีดฟิลเลอร์
<laughs> อ่า
ชิปปาก
ปากและยิ่งเวลา paper หรืองานวิจัยที่ออกมาเนี่ยฟิลเลอร์ฉีดปากของเขาเป็นไฮยาที่ ก็เรียกว่าเป็น global ไฮยาที่ส่งออกเมืองนอก ซึ่งมันดู look like natural ทุกคนชอบหมดเลยครับ เพราะว่า 1 สัมผัสจับแล้วไม่เจอ
ไปงั้นฉีดเลย
คือ
แล้วไม่บวม คือไม่หรอกคือพี่จะบอกว่าเวลาที่บวมเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าคือเราแบบเสีย
ไปกับพี่หนิงด้วย
self อะนึกออกป่ะแล้วเวลาดูดนะเวลาเราดื่มน้ำเยอะๆจะต้องบอกว่าไฮยาหลายๆยี่ห้อมันบวมนึกออกป่ะแต่อันเนี้ยมันไม่บวม
อืมอ่า
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉีดปากอย่างเงี้ยดีกว่า
อ
ฉีดืปาก
ฮะ
ม
โดย
ฉีดปากบนครับ
อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
BioHyaLux ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดว่าเพราะผมไปดูงานที่ปักกิ่งกับอาจารย์มาศ
อ่า อืม
คำว่าบางทีเราเชื่อมั่นในแบรนด์เนี่ยเราเชื่อมั่นจากอะไรก่อนเทคโนโลยี R&D ที่สำคัญนะครับ
อืม
ผมไปดูที่โรงงานมาแล้ว
อืม
ถ้าผู้บริโภคไม่มีความเชื่อมั่น เขาไม่สามารถจำหน่ายฟิลเลอร์ที่ผลิตจากโรงงานนี้นะครับ 15,000 ล้านซีซีต่อปีนะครั้บ
โอ
อืม
และเตรียมพบกับโรงงานใหม่เฟส 2ครับ
อืม อืม
60,000 ล้านซีซีต่อปี
อืม
ด้วยปริมาณขนาดนี้ลองคิดดูแล้วกันครับว่าความเชื่อมั่นของทั่วโลกเป็นอย่างไร
ครับแล้วอะไร
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะคืออยากจะเรียนว่าคือหนึ่งอ่ะทาง BioHyaLux เมืองไทยเนี่ยเขาก็เล็งเห็นและตระหนักนะครับแล้วก็เขาได้ปรึกษาทางด้านของอาจารย์โรงเรียนแพทย์นะครับอย่างอาจารย์รังสีมาเนี่ยในเรื่องของสอนรายละเอียดต่างๆ
ครับ
ในการที่จะฉีดฟิลเลอร์กับคนไข้จริงนะครับโดยมี
ค่ะ มี
การที่ไปใช่ฮะตรงนี้ต้อง
การจัด training อยู่
อืม
ยกเครดิตให้อาจารย์รังสีมาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ตลอดอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีการ train หมอส่วนหนึ่งนะคะใน
ใช่
อืม
เป็นเรียกเป็นล็อตแรกนะคะ
ใช่ เป็น train คุณหมอเพื่อที่จะมาเป็นเทรนเนอร์ใช่ให้มัน
คุณหมอที่สอนต่อไปค่ะ
ใช่
เป็นเทรนเนอร์ในการสอนต่อไปค่ะ
เห็นไหม
คือบริษัทก็ให้ความสำคัญกับเกี่ยวกับในการเรื่องของการปลอดภัย การให้ความรู้ การให้ความรู้ทางด้านวิชาการอย่างถูกต้องกับหมอภายในประเทศค่ะ
ครับแล้วหลายคนสงสัยครับแล้วระยะเวลาที่มันจะอยู่กับใบหน้าเราหรืออยู่ที่ฉีดไปแล้วมันได้อยู่นานขนาดไหนหรือคงทนขนาดไหนครับ
หมอมาศยังไงคะ
อยู่เท่ากันกับฟิลเลอร์ปกติทั่วไปเพราะระยะเวลาไม่ต่างกันเลยครับ
จริงๆมี 4ตัวค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ในรุ่นนี้มี4ตัว มีตั้งแต่ตัวที่อยู่สั้นไปจนถึงตัวที่อยู่ยาว
อืม
ตัวที่อยู่ยาวที่สุดเนี่ยคือ15เดือน
อืม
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 คือจริงๆข้อดีของฟิลเลอร์นะถ้าในฐานะผู้บริโภคที่เราก็ผ่านมือแพทย์มาหลายแพทย์แล้วเหมือนกันก็
ครับ
มันดีตรงที่หนิงว่ามันมีฟิลเลอร์หลายหลายหลายประเภทคือใช้แบบถ้าจะฉีดใต้ตามันก็จะมีสำหรับใต้ตาโดยเฉพาะฉีดปากก็มีปากโดยเฉพาะหรือจะฉีดผิวๆแค่แบบว่าเอาริ้วรอยก็มีริ้วรอยโดยเฉพาะหรือจะแบบว่าคนที่แบบ
อืม
ฉีดลึกๆก็มี
ผ่านการ เขาเรียกว่าตรากตรำมาหนักแล้วต้องการแบบลึกก็มีคืออันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นของเขาแล้วก็อย่างที่บอกแหละไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ผู้บริโภคที่ใช้หรือว่าตัวหนิงเองที่มีโอกาสลองคือไม่บวม
ครับ
แล้วเห็นผลเลยว่าโอเคแค่ฉีดแค่นี้ผลอย่างนี้นะไม่ต้องไปรอว่าจะต้องไปอุ้มน้ำแล้วก็ไปรอแบบรอว่ามันจะต้อง ถึงแค่ไหนพอไหมหรือไม่พออะไรอย่างเงี้ยหนิงว่ามันตอบโจทย์แล้วก็เห็นผลเลย
อะไรนะคะ ลิป
ครับ
หลังจากนี้จะ
อ๋อใช่
ค่ะ
เห็นไปวางตามคลินิกต่างๆ
จริงๆวางแล้วเยอะเนาะเพราะจริงๆหนิงไปคลินิกหลายๆคลินิกก็คุณหมอดังๆก็ใช้กันเยอะอะ
อ๋อใช่อันดับที่สาม
เริ่มแล้วค่ะ
ค่ะ
ผมอยากจะอวยยศเพิ่มอีกนิดนึงฮะคือจริงๆแล้วไฮยาของเขาที่ตัวฉีดลิปหรือฉีดปากเนี่ยเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ ทีเนี้ยอาจจะต้องให้เครดิตนิดนึงแล้วก็
ใช่
อาจจะต้องไป search หาข้อมูลดูเพราะว่ามันสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคได้และยิ่งเราอยู่กับแพทย์ผู้มีความชำนาญการในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วเราได้ฟิลเลอร์ดีๆคือไฮยาดีๆเนี่ยมันก็สามารถจะตอบโจทย์ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในชีวิตได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับจากการตกค้างของฟิลเลอร์หรือไฮยาครับ
โปรโมชั่นดีๆมีไหม
จริงๆถ้าท่านผู้สื่อข่าวยังว่างต่อค่ะเดี๋ยวเข้าไปฟังข้าง
ไม่บอก
เดี๋ยวลองเข้าไปฟัง
ในจะมีรูปคนไข้ที่
เตรียมของโปรโมชั่นแล้ว
หลังจากฉีดแล้วให้ดู
โปรโมชั่นดีๆเหรอคะเดี๋ยวขอให้ค่ะชักอยากจะไปเป็นหมอ
เออ
ตอนนี้ไปเรียนหมอทันไหมคะ
ราคาไม่แรงค่ะของเราราคาไม่แรงคุณภาพอยู่
ตอนนี้ไปเรียนหมอทันไหมคะจะได้มาฉีดให้พี่
มาต่อคืออย่างนี้ค่ะ ในฐานะที่เป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์เนาะเราก็ต้องพูดว่าถ้าคุณไม่อยากจะทำอะไรเลยคุณก็ล้างหน้าให้สะอาดทามอยเจอไรเซอร์ดีๆแล้วก็ทากันแดด
ๆแล้วก็ทาครีมดีๆค่ะ
แต่ถ้าสมมุติ
เซรั่มดีๆแอมพูดีๆ
แต่ถ้าสมมุติว่าคิดว่าถึงจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไปกว่านั้นแล้วเนี่ยก็ให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัย
<laughs> อืม ค่ะ อืม
นี่
ขอสรุปนิดนึงว่าณวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพและความงามเนี่ยเป็นที่หอมหวนของตลาดมากทั้งผู้บริโภคทั้งคนที่ทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่ปลอมปนมาด้วยคือความไม่โปร่งใสนะครับแล้วก็อันตรายต่อผู้บริโภค
ค่ะ
ดังนั้นอยากจะเตือนครับว่าผู้บริโภคเนี่ยควรเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดเลือกนะครับทั้งตัวคลินิกเองทำในสถานพยาบาลแพทย์ที่มีความมั่นใจผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่าเห็นกับราคาถูกนะครับเพราะว่าเวลาแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยนะครับเกิดปัญหาตามมาและเสียเงินแพงกว่านั้นครับแล้วบางทีแก้กลับคืนไม่ได้ด้วยครับ
อืม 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 ใช่ค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
แล้วก็ที่อยากจะฝากเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับคือน้องสาวผมทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจมากคือผมรู้จักกับทางคุณแม่เข้ามา16ปีครับแล้วก็ตั้งแต่คุณแม่เขารวมถึงตัวน้องมีความตั้งใจสูงมากการที่เขาจะนำฟิลเลอร์หรือไฮยาเข้ามาเนี่ยเขามีการ
คัดสรรหาคุณภาพดีๆ
QC มีการตรวจมีการหา reference ทุกๆอย่างเยอะมากนะครับ
มีการทดสอบมีการทดลองไปดูโรงงานก่อนค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็จะมี เกี่ยวกับทางด้านของอาจารย์ที่เป็น consult ทางการแพทย์ถึง3ท่านซึ่งเป็นบุคลากรที่หลายๆท่านอาจารย์โรงเรียนแพทย์หรือคุณหมอหลายท่านยอมรับนะครับก็ฝากดูแลนะครับน้องทั้งสองด้วยนะครับคิดว่าก็ไม่ทำให้นะครับตลาดฟิลเลอร์เมืองไทยเนี่ยผิดหวังแล้วก็
ค่ะ
เสียความรู้สึก
นำสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ
ใช่ สุดท้ายอยากจะบอกว่าณวันนี้ตลาดรถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้าจีนเนี่ยเริ่มมีคนไทยเริ่มได้รับความนิยมนะครับและให้การยอมรับไม่ต่างจากยุโรปเลยซึ่งผลิตภัณฑ์ Filler BIOHYALUX เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงของจีนแล้วก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นตัวที่เปิดโอกาสให้กับผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของจีนอีกอันหนึ่งที่สร้างภาพลักษณ์ใหม่ของผลิตภัณฑ์ความงามกับประเทศจีนครับ
ค่ะ
เรียกว่าใครยังไม่เชื่อมั่นก็สามารถมาปรึกษาก่อนเนาะเผื่ออาจจะได้แบบมีความรู้กันเนาะพี่หนิงเนาะ
ใช่
จริงๆ อย่างที่หนิงบอกอะว่าหนิงอะเวลาสัมภาษณ์สื่อหรือเวลาไลฟ์สดตลอดจะพูดคำหนึ่งว่า เราใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อะเราต้องใช้ให้คุ้มค่ากับเงินที่เราต้องเสียไปบางครั้งเราต้องอย่าเป็นเหยื่อของการตลาด
อืม
ของแพงบางครั้งมันไม่ใช่ของที่แบบดีเสมอไปคือของดีจริงๆเนี่ยคือเราต้องศึกษาข้อมูลอย่างชัดเจนให้มันละเอียดให้มันลึกซึ้งก่อนแต่ของอย่างเงี้ยคือเรามาพูดหรือเรามาเชิญชวนอ่ะมันก็อยู่ที่ว่า หลังจากเนี้ยก็คือทุกคนไปทำแล้วเห็นผลแล้วก็คงปากต่อปากมากกว่าต่อจะให้เราพูดยังไงมันก็ไม่เท่ากับไปลองทำเองดูอะค่ะ
สุดท้ายใครๆก็เลือก BIOHYALUX ครับ
ค่ะ มีจำหน่ายกว่า 100 คลินิก
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วนะคะ ทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ